คนค้นดวง ย่อยฮวงจุ้ยให้เป็นเรื่องง่ายด้วยตัวคุณเอง
กรุ๊ป B สำหรับคนกรุ๊ป B เป็นคนที่ entertain อย่างหนักหน่วงเลยนะครับเป็นสีสันของวงสนทนาไอเดียของคนกรุ๊ป B จะคิดตรงพูดตรงจากใจเสมอเรียกเสียงหัวเราะของคนในวงได้เสมอครับเพราะเวลาคนอื่นจะคิดก็ไม่ค่อยกล้าพูดแต่กรุ๊ป B พูดไปเลยครับกล้าตลอดเวลาเวลารักใครก็จะอัดเต็มที่เลยครับพอชอบใครจะเอาตัวเองไปเลียบๆเคียงๆคนที่ตัวเองชอบแบบเนียนๆส่วนมากคนกรุ๊ป B จะไปชอบคนกรุ๊ป O โดยความที่ว่านิ่งกว่าของคนกรุ๊ป O เพราะ B เจอ B ก็จะระเบิดครับเวลามีเรื่องจะออกตัวร้อฟรีเสมอจะเป็นจะตายทีเดียวครับเราจะได้เห็นกรุ๊ป B ในอาการแปลกๆเช่นทะเลาะกับยามโวยวายกับคนโทรศัพท์ผิดโมโหเพื่อนทั้งที่ยังไม่เคลียร์และพอหลังจากที่มีเรื่องก็จะคิดได้ว่าน่าจะใจเย็นกว่านี้หน่อยนะแต่เวลาด้วยความเป็นคนตรงครับทำอะไรก็จะไม่ค่อยคิดมากคนกรุ๊ป B จะเป็นคนที่บ้าเหอะครับพอรักกันก็ปราณจะกลืนพอไม่สนใจก็เอาไปทิ้งขยะได้ทีเดียวเลยนะกรุ๊ป B เป็นพวกที่ไม่ชัดเจนไม่ชอบจะให้ไปไหนด้วยอาจจะเห็นกรุ๊ป B ไปเที่ยวเป็นกลุ่มใหญ่ๆตามคนอื่นไปบ้างแต่พอครั้นอยากจะนอนอยู่บ้านหรือวันนี้รถติดก็ไม่ไปซะงั้นครับไม่โทรบอกด้วยนะกรุ๊ป B ดูเหมือนเป็นคนใจร้ายแต่เป็นคนจริงใจและค่อนข้างยอมคนที่ตนเองสนิทอย่างมากถ้าพอใจแล้วกรุ๊ป B จะได้รับอิทธิพลจาก O สูงทีเดียวเหตุผลก็คือความนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวว่าง่ายๆกรุ๊ป B แพ้ทางกรุ๊ป O บางทีอะไรที่กรุ๊ป O ทำกรุ๊ป B ก็จะปลาบปลื้มมากแต่พอกรุ๊ป A ไปทำกรุ๊ป B ก็จะมองว่าน่ารำคาญ กรุ๊ป B เป็นกรุ๊ปแห่งอารมณ์ไม่มีความเท่าเทียมกันในกรุ๊ปนี้ใช้อารมณ์ตัดสินล้วนๆฮะกรุ๊ป B ไม่ต้องการคำปลอบใจหรือกำลังใจใดๆขอนอนบ้างหลังจากที่อัดมาเต็มที่พักหนึ่งหรือได้ออกไปด่าทำลายของของคนที่ตัวเองไม่ชอบก็กลับมาดีด้าได้เหมือนเดิมเวลาไปเที่ยวอย่าลืมพกคนกรุ๊ป B ไปด้วยนะครับเพื่อเพิ่มสีสันให้กับกลุ่มเพราะถือว่ากรุ๊ป B ติดสนุกไว้ก่อนแต่กรุ๊ป B เห็นตลกตลกแบบนี้นะครับจะเป็นคนที่มีเหตุผลกับเรื่องคอขาดบาดตายอย่างสูงมากตัดสินใจได้เด็ดเดี่ยวยิ่งเรื่องที่ตัวเองไม่ชอบขอมีส่วนด้วยอาจจะยุคนอื่นให้เลิกคบกันไปเลย
โชคดีมีเงินใช้ ปลอดโรคปลอดภัย